เป็นไม่ได้ยืมตังค์แม่ดีกว่า
น่าจะได้ราคาไม่ได้แบบกดต่ำขนาดนั้น
ต้องเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆปะคะต้องเหมือนต้องเอาเงินไปต่อ
ไม่ร้อนเงินดีกว่ายืมเงินแม่
มาเดินสยามเราเอากระเป๋าอะไรมา
กระเป๋า
หลุยส์วิตตอง
หกหมื่นห้าอันนี้สองหมื่นห้าต้องหกหมื่นหกค่ะ
สร้อยคออย่าลืมนะ
อ๋อใช่คอค่ะหลุยค่ะประมาณหมื่นเจ็ดค่ะ
ทั้งตัวนี่เกือบสองแสนนะ
กระเป๋าหลุยแล้วก็ต่างหู Dior ประมาณหมื่นเก้า
ตุ้มหูค่ะ Dior หมื่นนิดๆกระเป๋า Yves Saint อะค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณแม่ซื้อให้อะค่ะ
ต่างหู Dior เหมือนกันค่ะสร้อย Hermès แล้วก็มีกระเป๋าหลุยค่ะคุณแม่ซื้อให้เหมือนกันไม่ไม่รู้จริงๆอะค่ะ
ให้เลือกระหว่างฝากเลี้ยงกับขายเลยเราเลือกอันไหน
ขายดีกว่าถ้าฝากเลี้ยงเหมือนต้องเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆปะคะต้องเหมือนต้องเอาเงินไปต่อ
ฝากเลี้ยงเพราะว่าเสียดายใช่ไหม
น่าจะได้ราคาไม่ได้แบบกดต่ำขนาด
ฝากเลี้ยงค่ะถ้ามีเงินก็ค่อยเอามากลับมา
ฝากเลี้ยงแล้วกันคุณแม่ซื้อให้อะค่ะก็เลยฝากเลี้ยงดีกว่าถ้าจำเป็นต้องใช้เงินเป็นไม่ได้ยืมตังค์แม่ดีกว่า
ไม่กล้าเพราะว่าของแม่ เสียดายอ่ะ ไม่ร้อนเงินดีกว่ายืมเงินแม่